ที่อาคารอเนกประสงค์บ้านประชารัฐร่วมใจ สอง หมู่ที่ สาม ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส จัดฝึกอบรมโครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมพัฒนาและส่งเสริมศิลปหัตถกรรม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์กระจูด เพื่อสร้างมูลค่าระยะสั้น สาม วัน มีกลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมกระจูดเช้งจำนวน สิบ ราย สืบเนื่องจากกิจกรรมศึกษาดูงานการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์กระจูด เพื่อสร้างมูลค่าของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน เพื่อสนองงานตามโครงการพระราชดำริ สนับสนุนส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรม เป็นแหล่งฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่เกษตรกร บุตรหลานเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน และผู้ที่สนใจทั่วไป สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินให้ดีขึ้น ทั้งนี้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส ยังได้จัดเวทีเสวนาการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์กระจูด พร้อมเก็บข้อมูลของกลุ่ม เพื่อจัดทำแผนพัฒนาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกระจูดเช้งต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนัชนีดอลลอค่ะ เป็นประธานกลุ่มหัตถกรรมกระจูดเช้งค่ะ วันนี้เราได้มาตั้งกลุ่มสานสานลายใหม่ๆค่ะ ลายใหม่ๆที่ทางกลุ่มยังไม่ได้สานค่ะ รวบรวมลายเป็นลายโบราณ แล้วก็ลายใหม่ผสมผสานกันค่ะ แล้วก็ ที่ เราก็ได้นำองค์ความรู้ที่เราไปดูงานมานะคะ ไปดูทั้งงานกระจูดแล้วก็งานสร้างเครือข่ายต้นทางของกระจูดกว่าจะมาเป็นตัวกระเป๋าตัวผลิตภัณฑ์ใบหนึ่งอะค่ะ อ่าแล้วก็จะไปดูอีกที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการทำการตลาดที่มัน ที่มันไปได้เรื่อยๆอะค่ะไม่มันเป็นเสน่ห์ของกระจูดอะค่ะ ค่ะอ่าแล้วก็ กระจูดเนี่ยมันสามารถที่จะแปลเป็น อะไรได้หลายอย่างค่ะ นอกจากกระเป๋าเสื่อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าตกแต่งบ้าน อย่างเช่นตกแต่งผนังบ้าน ขอขอบคุณ สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาสนะคะ ที่เปิดโอกาสและช่วยเหลือทางกลุ่มเราเสมอมาค่ะ ก็ทางสปก.ก็ดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะ อบอุ่นมากค่ะ เหมือนดูแลคนในครอบครัว